ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านได้เป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
ค่ะ
ณ ห้องประชุมศรียานนท์ชั้นสอง อาคารหนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีตัวแทนสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมการประชุมจำนวน แปดสิบหก สหกรณ์ด้วยกันครับ สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดแนวทางในการบริหารงานของสหกรณ์ตำรวจแห่งชาติมอบนโยบายในการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินและวิชาการให้กับสมาชิกสหกรณ์และเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยปัจจุบันมีสหกรณ์ในสังกัด หนึ่งร้อยสามสิบ สหกรณ์มีสมาชิกจำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น รายมีเยอะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในที่ประชุมได้กล่าวในที่ประชุมว่ารู้สึกเป็นห่วงเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในสหกรณ์เนื่องจากสหกรณ์บางแห่งมีปัญหาการทุจริตท่านก็พูดแบบตรงไปตรงมา
ค่ะ
นี่นะครับจึงเน้นให้มีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากขึ้นหากมีเบาะแสให้สมาชิกสหกรณ์ก็ขอให้รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อให้มีการสุ่มตรวจสอบสวนข้อเท็จจริงปัญหาของการกู้เงินสหกรณ์แล้วกลายเป็นหนี้ศูนย์เงินที่สมาชิกกู้ไปไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของสมาชิกดีขึ้น
อืม
รวมถึงปัญหาคณะกรรมการของสหกรณ์ขาดความรู้ความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญด้านการเงินจึงก่อให้เกิดปัญหาด้านการบริหารงานภายในองค์กรครับ ทางนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ขอความร่วมมือให้สหกรณ์ในสังกัดเน้นการดำเนินงานเพื่อสาธารณประโยชน์ให้ทุนการศึกษาแก่บุตรหลานของตำรวจชั้นผู้น้อยยศร้อยตำรวจเอกลงมาพร้อมทั้งสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานข้าราชการตำรวจที่มีผลการเรียนดีสำหรับสหกรณ์ที่มีขนาดเล็กไม่มีเงินทุนที่เพียงพอในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับสมาชิกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะให้การสนับสนุนด้านแหล่งเงินทุนในลำดับต่อไปนั่นเองครับ นี่นะครับข้อมูลที่น่าสนใจก็คือในปัจจุบันนี้มีสหกรณ์ในสังกัด
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ สหกรณ์
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับมีสมาชิกจำนวน สองแสนห้าหมื่น กว่าราย
ค่ะ
นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศในวันที่ท่านผบ.ตร.เป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดนะครับประจำปีนี้นั่นเองในส่วนของสหกรณ์ออมทรัพย์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีเว็บไซต์ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้
อืม ค่ะ อ่า
ที่ชุมนุม police dot org
ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดแล้วก็การอัปเดตกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจภายในเว็บไซต์ให้ได้ติดตามข่าวกันด้วย
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีท่านพลตำรวจโทสมเดชขาวขำเป็นประธานกรรมการนะครับแล้วก็กรรมการก็มีอยู่หลายท่านเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมหรือว่าสมาชิกของสหกรณ์ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ดังกล่าวนั่นเองครับ
อืม ค่ะ คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าในส่วนของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะได้มีการจัดโครงการสัมมนาไปก่อนหน้านี้ด้วยคือเขาเป็นโครงการสัมมนาคณะกรรมการดำเนินการที่ปรึกษาผู้ตรวจสอบกิจการฝ่ายจัดการชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติเรื่องของการจัดทำแผนงานและงบประมาณประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยก็จะมีท่านพลตำรวจโทสมเดชขาวขำเป็นประธานกรรมการแล้วก็มีการบรรยายในหัวข้อสรุปผลการดำเนินงานตามแผนงานและก็งบประมาณประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ทางชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยเขาเตรียมจัดทำแผนกลยุทธ์ ห้า ปีด้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะเป็นทิศทางแล้วก็จัดทำแผนงบประมาณประจำปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานนำไปสู่การพัฒนาแล้วก็การบริหารงานชุมนุมสหกรณ์นะคะซึ่งก็จะมีคณะกรรมการดำเนินการมีที่ปรึกษามีผู้ตรวจสอบกิจการฝ่ายจัดการและสหกรณ์สมาชิกก็คือได้มีการเดินทางไปเข้าร่วมสัมมนาด้วยนะคะแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะมีการประชุมใหญ่เลยเรียกได้ว่าเป็นการประชุมใหญ่สามัญเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะหาแนวทางร่วมกันนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเป็นศูนย์กลางด้านการเงินและวิชาการให้กับสมาชิกของสหกรณ์ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ อย่างข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณผู้ชมในส่วนของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติถ้าเกิดว่าใครที่ฝากเงินเอาไว้
ค่ะ
ในสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าจะได้รับการปันผลอยู่ที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
นะครับเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
นะครับอันนี้น่าจะเป็น การปันผลหรือว่าดอกเบี้ยที่เราจะได้รับก็คือสูงกว่าธนาคารหลายๆแห่ง
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นดอกเบี้ยธนาคารณปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับหรือถ้าเป็นแบบดิจิทัลหรือว่าเป็นบัญชีออนไลน์ก็จะอยู่ที่ระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งจุดห้าถึง
อา
สองเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่แต่ก็จะมีแบบอื่นๆอย่างเช่นการฝากประจำอาจจะดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่าที่ออมทรัพย์แห่งนี้ก็ถือว่าให้ผลตอบแทนหรือว่าการปันผลที่น่าสนใจนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็นะฮะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจด้วยเขาบอกว่าเฉลี่ยคืนก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีช่องทางในการสื่อสารในองค์กรอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ไลน์ แอด นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแอดเข้าไปได้เลยสำหรับบรรดาสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ตำรวจแห่งชาตินะครับแอดไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอด นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย เอฟ เอส ซี พี
อืม
ย้ำอีกครั้งนะครับแอดไปได้ที่ แอท เอฟ เอส ซี พี นั่นเองครับ